รีวิวโน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming A16
Advantage
Edition ตัวใหม่ล่าสุด ก็เรียกได้ว่าเพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับโน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming A16
Advantage.
Edition ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับอะไรใหม่ๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น CPU นะคะ การ์ดจอ ดีไซน์ รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ ด้านในค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครเนี่ยที่อยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ดีๆ สักตัวต้องไม่พลาดตัวนี้เลยล่ะค่ะ ในส่วนของ CPU ของเขานะคะ ก็จะเป็น AMD 7000 Series ค่ะ ส่วนการ์ดจอนะคะก็จะเป็น AMD Radeon RX 7000 เช่นเดียวกัน เป็นยังไงคะเพื่อนๆ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวครีมนะคะจะพาทุกคนไปดูสเปคด้านในของโน้ตบุ๊กตัวนี้ดีกว่าค่ะ ว่าเขาสุดขนาดไหน เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวครีมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นจุดเด่นของตัวนี้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาในสี Sandstorm นะคะ หรือว่าสีพายุทะเลทรายนั่นเองค่ะ แต่ว่ายังคงคอนเซปต์ของ TUF Series เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะมีความเท่และก็จะมีสไตล์ gaming ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะจะมีขนาด 16 นิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งพอดีสำหรับการเล่นเกมแล้วนะคะ ส่วนฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรงทนทาน ซึ่งทาง ASUS ค่ะ เขาเคลมไว้ว่าเป็น military grade นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการทหารนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของความแข็งแรงและก็ทนทาน ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีโลโก้ TUF มาให้ตรงนี้ค่ะ โลโก้อีกตรงนึงนะคะ ก็จะอยู่ตรง mouse pad ค่ะ ซึ่งครีมถือได้ว่าเท่มากๆเลยนะคะ ในการวางโลโก้ของเขา มาดูด้านล่างกันดีกว่าค่ะ 4 จุดของเขาเนี่ยจะมีจุดยางมาให้นะคะทำให้เวลาที่เราวางโน้ตบุ๊กเนี่ยไม่ติดกับโต๊ะจนเกินไปค่ะ ช่วยในการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย รวมไปถึงจุดสีส้มตรงนี้ด้วยนะคะทำให้เวลาที่เรากดคีย์บอร์ดเนี่ยไม่รู้สึกจมจนเกินไปค่ะและในส่วนของช่องระบายความร้อนนะคะ ก็มีมาให้ถึง 4 ช่องด้วยกันค่ะ ด้านหลัง 2 ช่อง ด้านข้าง 2 ช่อง ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องสำหรับการดูดอากาศเข้าไปเพื่อระบายความร้อนค่ะ และในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็เรียกได้ว่าให้มาอย่างครบครันเลยค่ะ ฝั่งซ้ายของเขาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Audio 1 พอร์ตนะคะ USB 3.2 1 พอร์ตค่ะ Type C 2 พอร์ตค่ะ 4.0 อย่างละ 1 ช่องนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี HDMI 1 พอร์ต ช่องเสียบสายแลน 1 ช่องค่ะ แล้วก็ช่องเสียบ power นั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นช่อง USB 3.2 1 ช่อง ก็เรียกได้ว่าพอร์ตของเขาเนี่ยให้มาแบบเยอะจุใจมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ จอที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นขนาด 16 นิ้วค่ะ Full HD นะคะ 165 เฮิร์ตซ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอัตราส่วนของเขา 16:10 ค่ะ เหมาะสำหรับการทำงานและการเล่นเกมมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองส่วนทางด้านบนนะคะ ก็จะมีกล้องเว็บแคมค่ะ ที่ความละเอียด 720 พิกเซลนะคะ มาพร้อมกับไมค์ค่ะสำหรับการวิดีโอคอลอีกด้วยส่วนคีย์บอร์ดนะคะจะมีขนาด 100% ค่ะ มีในส่วนของ Numpad Hotkey นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะปรับระดับเสียงค่ะ มีปุ่มปิดไมค์นะคะ แล้วก็ปุ่มเปิด Armoury Crate นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟของเขานะคะ จะเป็นไฟแบบ Single Light ค่ะ ไม่ใช่ RGB นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความดุดัน มีความเท่ แล้วก็คุมโทนได้เป็นอย่างดี ซึ่งอีกหนึ่งจุดนะคะที่ครีมชอบมากๆเลยก็คือในส่วนของ mouse pad นั่นเองค่ะ ที่เขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะคะ สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะคะ โดยรวมแล้วดีไซน์ของโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะ ยิ่งมาในสี Sandstorm เนี่ยยิ่งเด่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งน้ำหนักโดยรวมของโน้ตบุ๊กตัวนี้จะอยู่ที่ 2.2 กิโลค่ะ ก็ถือได้ว่าเบามากๆสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming มาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดมาค่ะจะเจอหน้าจอนะคะ อัตราส่วนของเขา 16:10 ค่ะ ส่วนความละเอียดนะคะก็จะเป็น 1920 คูณ 1200 ค่ะ แล้วก็ 165 เฮิรตซ์ส่วนหน้าจอ panel ของเขาเนี่ยจะเป็น IPS sRGB 100% เลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้ในการเล่นเกมก็จะได้สีที่สดคมชัดมองเห็นทุกมุมมองเลยค่ะ หรือว่าใครจะใช้งานในด้านของ Creator ตัดต่อต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ส่วนสเปคด้านในนะคะ ต้องบอกได้เลยค่ะว่าจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็น CPU รุ่นใหม่ การ์ดจอรุ่นใหม่ RAM DDR5 นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของปีนี้แบบยกเซตเลยค่ะ ในส่วนของ CPU นะคะ ก็จะเป็น AMD Ryzen 7 7735HS นั่นเองค่ะ ที่ให้ความเร็วสูงสุดนะคะ 4.75 GHz ค่ะ ส่วนจำนวน core นะคะ ก็จะเป็น 8 core 16 thread ซึ่งถือได้ว่าเร็วมากๆเลยค่ะสำหรับโน้ตบุ๊กและในส่วนของการ์ดจอนะคะก็จะเป็น AMD Radeon RX 7600S นั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการ์ดจอซีรีส์ใหม่จากทาง AMD เลยนะคะ ในสถาปัตยกรรม RDNA 3 ซึ่งถือได้ว่าแรงมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ RAM นะคะ RAM ของเขาเนี่ยก็จะเป็น RAM DDR5 ขนาด 16 GB bus 4,800 MHz นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของความจุตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น SSD M.2 512 GB ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการเล่นเกมทั่วไปก็เพียงพอแล้ว เพื่อนๆหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะโน้ตบุ๊กที่สเปคแรงขนาดนี้เวลาที่เราใช้เล่นเกมเนี่ยมันจะต้องร้อนอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะเขาออกแบบเทคโนโลยีระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะ โดยให้ heat pipe มาทั้งหมด 6 เส้นนะคะ รวมไปถึงยังมีช่องระบายอากาศถึง 4 ช่อง รับรองว่าไม่ร้อนอย่างแน่นอนค่ะ และยังสามารถใช้งานต่อเนื่องนะคะ ได้ถึง 90 ชั่วโมงเลยนะ นอกจากนี้ค่ะเขายังมาพร้อมกับ Windows 11 Home ค่ะ ให้เพื่อนๆใช้งานได้อย่างฟรีๆอีกด้วย และในส่วนประสิทธิภาพของการเล่นเกมนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าเล่นได้ทุกเกมในความละเอียด Full HD นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty God of War หรือแม้กระทั่งเกมที่เป็นกระแสในช่วงนี้ค่ะ อย่าง Hogwarts Legacy ก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆ และในด้านของการใช้งานนะคะ ก็ทำได้อย่างสบายเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อแต่งรูปนะคะ หรือว่าทำงานเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ เพราะขุมพลังค่ะของ CPU AMD Ryzen 7 7735HS นะคะ รวมไปถึงการ์ดจอค่ะ AMD Radeon RX 7600S นั่นเองค่ะ สามารถทำงานได้แล้วก็เล่นเกมได้แบบสบายๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับโน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming A16
Advantage
Edition ตัวนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยค่ะเพื่อนๆว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ขนาด 16 นิ้วนะคะ ที่ครอบคลุมการใช้งานมากๆ มาพร้อมกับประสิทธิภาพที่จัดเต็ม ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะใช้ในการเล่นเกมหรือว่าทำงานก็สามารถใช้งานได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะกำลังตามหาโน้ตบุ๊กที่ครอบคลุมการใช้งาน ต้องบอกเลยค่ะว่า ASUS TUF Gaming A16
Advantage
ตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่สนใจนะคะโน้ตบุ๊กตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ 42,990 บาท รับประกันให้ 2 ปีค่ะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับโน้ตบุ๊กที่สเปคจัดเต็มขนาดนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจนะคะ ASUS TUF Gaming A16
Advantage.
Edition ตัวนี้รวมไปถึงสินค้าอื่นๆจากทาง JIB ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th หรือว่า Line @JIB Online นั่นเองนะคะ สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ